กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องหนุ่มมหาสบาย Official อีกคือเก่ามื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังวะติพี่น้อง สิมาฉีดวัคซีน สิว่าฉีดวัคซีนอหิวาตกโรค อหิวาเป็ดไก่เด้อนี่สำหรับเป็ดและไก่เด้อนี่ วัคซีนตัวนี้ไปขอได้กับกรมปศุสัตว์เด้อก็คือตัวขวดนี้มันจะมีร้อยหนึ่งร้อยซีซี เพิ่นจะให้ฉีดหนึ่งซีซีต่อไก่หนึ่งตัวฉีดใส่ในเอิกมันฉีดแบบใดเดี๋ยวสิมาเบิ่งพี่น้องนี่เด้อ นี่ เห็นปะ วัคซีนตัวนี้ไปขอกับปศุสัตว์ได้เด้อ เดี๋ยวอันนี้ก็มือสมัครเล่นพี่น้องก็สิมาฉีด ลองเบิ่งเพิ่นก็ให้อุปกรณ์มาเข็มฉีดยงฉีดยา วิดจมูกก่อนพี่น้อง คือบ่ล่ะ นี่อันนี้ก็คือเข็มฉีดยา เพื่อนใหญ่เถอะล่ะอันนี้คือเข็มฉีดยาที่กรมปศุสัตว์ให้มาเด้อ อุปกรณ์เนาะ ต่อไปก็เอาเข็มออกเด้อพี่น้องเด้อ ให้จะได้จะสีสีดเบิดเนาะสีสีดแล้วง่ายบ่เนาะพี่น้อง คือหลายตัว ก็เอาเข็มฉีดใส่หัวมันเนาะแล้วก็ดึงตัวนี้ออก อันนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต่อไป กระสิดูดอันนี้ออกหนึ่งซีซีเด้อ ปึ๊บ นี่ หนึ่งซีซีนี่ เขย่าเขย่า แล้วก็เสียบเนาะอ๋อแม่นบ่ล่ะ เสียบแล้วก็ดูด อันนี้ได้สามซีซี ปึ๊บ นี่พี่น้อง นี่เด้อการฉีดก็ต้องจับไก่มาเนาะจับไก่หนึ่งตัวมาแล้วก็หงายหน้าอกมันขึ้นพี่น้องฉีดใส่กล้ามเนื้อหน้าอกเด้อ ฉีดใส่กล้ามเนื้อหน้าอก ปึ๊บตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปหาคำหากล้ามเนื้อมันก็พี่น้อง ตรงไหนว่าหน้าอกมันไปตรงนี้ ผ่านไปแล้วหนึ่งตัว ฉีดฉีดผ่านไปแล้วหนึ่งตัวพี่น้อง เดี๋ยวอะไรก่อน หนึ่ง ต่อไป เอาตัวที่สองมาฉีดพี่น้องนี่ ปุ๊บนี่ ปุ๊บจับหงายท้องขึ้นคลำดูหน้าอกมัน หากล้ามเนื้อหน้าอกเด้อ ฉีดใส่หน้าอกเด้อนี่ ได้แล้วสองตัวพี่น้อง ได้สองตัวแล้ว ฉีดให้พี่น้องเบิ่งจักสิบตัวเด้อพี่น้องเด้อ ได้สองตัวแล้วมานี่ มานี่ เบิ่ง จับหงายท้อง จับหงายท้องแล้วก็ฉีดเด้อ โอ้ยจะห้องไหมล่ะเบิ่ง หงายท้องขึ้นห้วย คำดูกล้ามเนื้อหน้าอกมันเด้อ คำเบิ่งกล้ามเนื้อหน้าอกมันแล้วก็เสียบเขาเลย ปุ๊บได้สามตัวแล้วพี่น้องโอ้โห อันกรมปศุสัตว์แนะนำว่าอัน วัคซีนป้องกันอหิอหิโรคอหิขอประทานโทษวัคซีนป้องกันอหิวาตกโรคนี่เพิ่นให้ฉีด เอ่อทุกๆสามเดือนเด้อ คันตัวหนึ่งเป็นนี่คือตายยกคอกได้พี่น้องอันนี้เขาต้องปักป้องกันไว้ ตรงนี้ภูมิคุ้มกันไว้ก็คือพอฉีดแล้วอีกสองอาทิตย์มันสิสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาภูมิคุ้มกันขึ้นมาเลยบ่แม่นฉีดสิสิมีภูมิต้านทานเลยเด้อพี่น้องต้องรออีกสองอาทิตย์มันถึงจะมีภูมิต้านทานขึ้นมา แล้วก็จะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปเนาะเดี๋ยว ฉีดตัวต่อไปเด้อพี่น้อง เขย่าเขย่า แล้วก็เสียบเนาะ เสียบเพื่อจะดูดเอาตัววัคซีนออกมา ปกติถนัดเด้อพี่น้อง อันนี้ได้กี่ซีซีเนี่ย ได้สี่ซีซี ก็ได้สี่ตัวเนาะ ก็ยัดใส่ ใช่ล่ะ นี่เด้อพี่น้องก็จับมาเพราะเขาได้ตัววัคซีนเราก็จับหงายท้องเลยพี่น้องแล้วก็ค้ำหากล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อตรงหน้าอกมันเนาะ อยู่ใส่ละ ฉีดเสียบเข้าไปเลยสักประมาณห้ามิลเนาะ โอเค โอเค ได้แล้วเสร็จแล้วพี่น้องแล้วก็ปล่อยไปเนาะ ได้สี่ตัวแล้ว ได้สี่ตัวแล้วเอาตัวที่ห้ามา อันนี้ได้ตัวที่ห้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเด้อ เบิ้ง ยังมาสับไหมล่ะ ข้ามหากล้ามเนื้อเด้อกล้ามเนื้อหน้าอกเนาะ แล้วก็ ดูดูตัวปริมาณด้วยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันเหลือเท่าไหร่เนี่ย โอเค มีห้าตัวแล้ว โอ้ยสูนี่เบิ้ง คันสูอยากแข็งแรงกับมันนี่ มานี่อันนี้ คำหาหน้าอกมันด้วยพี่น้องเด้อนี่เด้อหน้าอกกล้ามเนื้อตรงหน้าอกเด้อ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยพอประมาณ แล้วก็ค่อยบีบยา ได้หกตัวแล้ว ตัวยาก็ได้หกตัวแล้วแล้วก็อันนี้แช่แช่น้ำแข็งไว้ด้วยพี่น้องนี่ เพราะว่าตัววัคซีนเขาให้แช่น้ำแข็งไว้เด้อให้อุณหภูมิต่ำ นี่พี่น้อง ดูดยาออก โอเค รอบนี้ได้หาซีซี หาตัว มาด้วยพี่น้อง นี่ดูสลิงได้ห้าซีซีก็ หนึ่งละซีเอ่อหนึ่งซีซีต่อหนึ่งตัว มานี่ มาแล้วมาฉีดยาแล้ว ฉีดยาเด้อเจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียวเบิ้ง เบิ้ง จับมาเด้อพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าพูดถึงมันก็ต้องมีคนซอยจับเด้แต่ว่าข่อยผู้เดียวผมก็เลย ฉีดเบิ้งอยู่ซื่อๆ เสียบเข้าไปเนาะ โอเค เสร็จแล้ว มานี่มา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  อืมจะมาสับมือให้ยังดูดิ อืม โอเค เสร็จไปอีกแล้วนะอีกหนึ่งตัว เบิ่งเบิ่ง ลงมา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  นี่แหละพี่น้อง การฉีดวัคซีนป้องกันโรคอหิวาตกอหิวาตกโรคสำหรับสัตว์ปีกเนาะสำหรับไก่กับผู้ใดอยากได้หรือว่าบ่ทันได้ฉีดก็ไปขอ ติดต่อขอรับได้อยู่กรมปศุสัตว์ทุกอำเภอ ทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อฟรี เพิ่นก็ใส่อุปกรณ์มานี่ก็อย่าลืมเตรียมทำน้ำแข็งไป เพิ่นสิให้ตัววัคซีนมาแช่น้ำแข็งมานำเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณ อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป สร้างคลิปที่มีประโยชน์ อ๋อแล้วก็ มันก็จะมีทั้งสาระแล้วก็ความบันเทิงผสมผสานกันไปเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามหน่อยเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้อง